สวัสดีครับพบกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนอารมณ์ดีนะครับทิดอึ่งนำดีเศรษฐีนาคราชวันนี้อยู่ท่ามกลางสวนเกษตรผสมผสานเลย อ่าอันนี้บ้านของ พื้นที่ของคุณพี่หนุ่มนะครับเนื้อที่ยี่สิบไร่สามงานสี่สิบสามตารางวาอยู่ที่แก่งคอยสระบุรีนะครับ วันนี้ได้เจอกับคุณพี่แล้วแต่ว่าคุณพี่บอกไม่กล้าออกกล้องนะครับอายนะครับเดี๋ยว ฟังเสียงสัมภาษณ์กันสักหน่อยนึงก็พอแล้วนะเดี๋ยวที่อื่นก็ได้พาท่านผู้ชมชมข้างใน ข้อเสียคือนี่ถนนนี่มันเป็นถนน ลูกรังเข้ามาลงจากถนนลาดยางประมาณสักสามร้อยเมตรเห็นไหม สาธารณะนะ อ่าพื้นที่เราเนี่ยเลาะไปเลย นู่นยาวไปนู่นเลยครับสาธารณะเพราะว่ามันมีแปลงข้างในด้วย แปลงเนี้ยผมว่าสวยอีกหนึ่งแปลงอ่า แล้วราคาเนี่ยเดี๋ยวไปฟังราคาจากคุณพี่เลยนะ หลังจากทีแรกขายมา อ่า สิบจุดเก้า ล้านตอนนี้ลดลงมาเท่าไหร่เดี๋ยวฟังกันอ่าอย่าหาว่าทิดอึ่งโม้ <laughs> คุณพี่แกอายนั่ง <laughs> ไม่กล้าออกกล้องแอบแอบแอบหน่อยนึงพอ เนี่ย แปลงนี้อยู่ในเขตชุมชนเดินทางสะดวกสบาย ห่างจากตัวอำเภอแก่งคอยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสิบกิโลประมาณนั้นนะ อ่าไม่รู้ว่าท่านอยู่ที่ไหนก็ จับระยะมาที่แก่งคอยก็ได้ เนี่ยชุมชนด้านหลังเนี่ยอ่าถนนลาดยางก็สามร้อยเมตรประมาณนั้น พื้นที่นี้ยังมีเพิงไว้ปลูกที่พักอาศัยได้เลย คุณพี่ยังทำอ่าเขาเรียกอะไรในสวนเนี้ยยังมี สะเดามีมะขามเทศข้าวโพดฝรั่ง มะละกอโอ้โหอีกหลากหลายชนิด คือท่านใดจะมาต่อยอดได้เลยแล้วก็ข้อดีอย่างคือเจาะบ่อบาดาลไว้สองลูก คุณพี่บอกว่าเดี๋ยวจะขุดสระไว้พักน้ำ อีกหนึ่งลูกนะแล้วก็จะไว้ใช้ในการเกษตร อ่ะเดี๋ยวไปฟังคุณพี่กันดีกว่าไป เนี่ยอย่างที่บอกไว้ครับถนนทางเข้าเนี่ยก็เป็นถนน สาธารณะอีกเส้นหนึ่งเนี่ยเข้าไปข้างในนู่น รถสเล้งออกมาแล้วอ่า ก็เดี๋ยวฟังสัมภาษณ์สดๆกับคุณพี่นะครับคุณพี่หนุ่มนะครับอยู่ที่แก่งคอย สระบุรีอ่า คุณพี่บอกไม่ขอออกกล้องนะครับอายนะครับ ให้ทิดอึ่งออกคนเดียวเพราะทิดอึ่งหน้าหวานไงเออ ดู ผมว่า สวยเลยนะแปลงเนี้ยแล้วเขียว โหธรรมชาติมาก คุณพี่แกเหนื่อยด้วยแกเพิ่งไปตัดหญ้าในแล้วก็ ตัด มะขามเทศออกส่วนหนึ่งนะครับเพื่อจะให้เป็นที่โล่ง อ่านะครับเอเจอแล้วคุณพี่นะครับคุณพี่สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าเนื้อที่กี่ไร่พี่
มันยี่สิบกว่าไร่
ยี่สิบไร่สามงานกว่าๆเนาะ
ครับผม
โอ้เกือบยี่เกือบยี่สิบเอ็ดไร่อ่ะ
ครับ
ขายเท่าไหร่พี่
ก็ ประมาณสิบจุดห้า
สิบล้านห้าเนาะ
ครับ
ราคาเนี้ยพี่ออกภาษีให้ไหม
ครับ
ออกให้เลย
รวมหมด
รวมหมดเลยคือจ่ายแค่ราคาเน็ตๆราคานี้เลยเนาะ
ครับ ครับผม
เออ แล้วก็ โฉนดเป็นสีอะไร
สี
โฉ <laughs> นดจะ
โอ้จำจำสีไม่ได้แล้วนะ
อ๋อมันจางสีแดงครับโฉนดแดง
ครับผม
<laughs> เออ อ่าก็ไม่ถ่ายหน้าคุณพี่นะเพราะคุณพี่แก <laughs> อายอายอยู่แปลงเนี้ยผมว่า วิวดีนะติดภูเขาเลยเนาะใกล้ๆภูเขา
เย็น เย็นดี
อ่าเย็นสบายเลย แต่เนี้ยอย่างที่ผมเกริ่นไปมันปลูกอะไรไว้บ้างเพหลักๆเลย
ก็ หลายอย่างเดี๋ยวให้ที่อึ่งพาชมก็แล้วกัน
อ๋อไม่
ง่ายดี
<laughs> ไม่กล้าพูดมาก
ครับผม
อายอายอ่ะเดี๋ยวไปชมกันทิศอื่นเลยขอบคุณพี่หนุ่มมากครับ
ครับผม ครับผม
ครับ ไปนะไม่กล้าออกกล้องนะครับ ไม่อยากจะเป็นดาราว่างั้นเออ นี่ มะขามเทศ มะขามเทศมันนะสะเดา มา สะเดานี่เขาเรียกสะเดาอะไรสะเดาเบา มันมันจะออกช่อตลอดนะแต่ตอนนี้เขา ตัดแต่งกิ่งแล้วก็มันแตกยอดมาใหม่แล้วเดี๋ยวก็ได้เก็บแล้ว แต่ด้านในมีฝรั่งโอ้โหฝรั่งเรา เขาเรียกอะไรอะห่อไว้เต็มเลย ด้านในยังมีข้าวโพดข้าวโพดนี่จะอยู่ประมาณสักแปดเก้าไร่เห็นไหมเนี่ย อ่า ผมว่าเป็นแปลงที่สวยหนึ่งแปลงแล้วก็นี่ หน่อยนา อ่าแถวๆนี้ก็จะมี หน่อยนา มีมะขามเทศตามริมทางที่เขาขายนะแต่คุณพี่เนี่ยแกไปส่งตลาดเลย ไม่ต้องกลัวเก็บเอง แพ็คเองส่งเอง ขายเองเก็บตังค์เองนะ ไม่ให้ทิศอื่นเลย ดูนี่พื้นที่ ผมว่า สะอาดนะแปลงเนี้ยเขาทำอยู่สองคน อ่ากับแฟนแก เป็นแปลงที่สะอาดอีกหนึ่งแปลง หลายๆที่เคยเข้าไปรกมากอ่าอันนี้เป็นนี่ดูฝรั่ง โดยมากคุณพี่ก็จะใช้เขาเรียกอะไรน้ำหมักชีวภาพเนี่ยเห็นไหมถังเนี่ย น้ำหมักชีวภาพหมักเองใช้เอง อ่าไม่ค่อยได้พึ่งพาสารเคมีเท่าไหร่ เพราะว่ามันมันหนึ่งต้นทุนมันสูงด้วย เนี่ยฝรั่งดูห่อเต็มเลยนะ กิมจูอ่า นี่ดูที่เขาเรียกอะไรนะ ที่หมักน้ำ อ่า ยี่สิบไร่สามงานเนี่ย ราคาตามที่คุณพี่บอกเลยสิบ ล้าน สิบล้านห้าแสน อ่า ไม่ต้องออกอะไรอีกแล้วนะครับ จ่าย ปุ๊บ เซ็นหลังโฉนดเป็นชื่อของอ่าผู้ที่จับจองเป็นเจ้าของเสร็จเรียบร้อยอ่า ภาษีคุณพี่ก็ออกให้นะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องมาเฮ้ยต้องออกนู่นต้องออกนี่ โอ้นี่ขนุนลูกโอ้โหดกมากนี่ ต้นขนุน ไม่เนี่ยโอ้โห นี่อันนี้ก็เป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะบ่อบาดาลอีกหนึ่งลูกอ่าในแปลงเนี้ยจะมีบ่อบ่อบาดาลสองลูก ไม่ต้องกลัวน้ำจะขาดเลยระบบเขาเดินไม่เรียบร้อยแล้วคุณพี่ก็เดินระบบน้ำสปริงเกอร์ไว้ให้เรียบร้อยดูดูข้าวโพด สูงท่วมหัวเลยนะ ข้าวโพดเนี่ยเขาเป็นข้าวโพดอาหารสัตว์ อ่า คือไม่ต้องกลัวเลย ทาง โรงงานทางเขาเรียกอะไร โรงสีข้าวโพดเนี่ยมารับเลยอ่าเพียงแต่ให้ท่านดูแลดีนะครับราคาไม่มีตก ดูโอ้โหวันนี้มาช้าไปเอ้ยมาไวไป ถ้ามาพรุ่งนี้นะเพราะพรุ่งนี้แผนพี่แกจะเก็บฝรั่งอ่าสู่ตลาดนะใครต้องการจะชิมนะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ ติดต่อมาได้เลยอ่าติดต่อพี่หนุ่มได้เลย นะครับ พรุ่งนี้วันเดียวนะแล้วก็อีกหนึ่งอาทิตย์ก็จะเก็บอีกนะครับไม่ได้เก็บทุกวันนะเออ ดูดูกล้วยน้ำว้าเป็นไงโอ้โหอลังการ มากเลย ข้างในนี้ก็จะมีอ่ากล้วยน้ำว้าสะเดา ฝรั่ง อ่า มะขามเทศ กระโพดมะม่วงก็มีบ้างประปราย แล้วก็ยังปลูกพวก พืชผักสวนครัวไว้ด้วยโอ้โหแกขยันมาก นี่ดู แกตัด วันหนึ่งสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงแกก็พักเนาะก็ต้องดูแล อ่าอย่างอื่นด้วยไงแต่มัวแต่ตัดหญ้าเนี่ยมันก็จะ หมดเวลาซะก่อนเออ ตรงนี้มันยังไม่ได้ตัดนะยังตัดไม่ถึงเพราะแกไปเปลี่ยนแผนไปตัดต้นมะขามเทศออกบ้างแนวนี้จะมันมะขามเทศมันเหมือนกันเนี่ยที่เหลือแต่ตอเนี่ยแกจะเอาไปลงอย่างอื่นนะครับเพราะว่า ถ้าเจอหน้าฝนเนี่ยมะขามเทศมันจะให้ผลผลิตไม่ไม่ ไม่สวยตามที่ต้องการ มันโดนน้ำฝนแล้วมันจะเสีย ก็ไม่คุ้มก็ได้นะครับเสียไม่คุ้มก็ได้อ่า ก็เลยเอาออกดีกว่า เสียดายเหมือนกันนะมะขามเทศก็สองปีกว่าเลยเนี่ย เก็บผลผลิตได้แล้วด้วย นู่นหลังนู่น รถวิ่งด้วยฮะมีชุมชนนะอ่าพื้นที่เราจะสุดอ่าสุดตรง ตรงแนวนี้เลยเนี่ยอ่าจะมีคันอยู่ นะครับ คือง่ายๆเลย เนี่ยเลยมะขามเทศต้นนี้ไปเนี่ย จะมีคันอยู่ไม่ถึงนู้นนะอันนู้นของใครก็ไม่รู้ แล้ววิวภูเขานี่ที่สวยเลย เห็นไหม ด้านหน้ากับภูเขาด้านหลังกับภูเขาแต่ตอนเนี้ย มันมองไม่ชัดเพราะว่ามัน อากาศมันแปรปรวนยังไงไม่รู้ฝนฝนจะตกด้วยอ่า อันนี้เขายังไม่ตัดนะหญ้าเอาไว้คุมดินอ่านี่ให้ดูข้าวโพด นะ เอาง่ายๆยี่สิบไร่สามงานเนี่ย สิบล้าน ห้าแสนบาท หรือท่านใดสนใจ ติดต่อมาได้เลยเบอร์ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้าอ่าติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวทิศอึ่งจะมารับท่านเอง หรือนัดหมาย ล่วงหน้าสักหนึ่งวันเนาะ อ่าเพราะว่าจะได้บอกคุณพี่กันด้วยจะได้มาพูดคุยราคากัน ลมดีมากเลยนะดูพัดลมพัด หรือท่านจะไม่ทำละเกษตรเนี่ย อ่าข้าวโพดเนี่ย รู้ออกเลยท่านมาทำเป็นแบบรีสอร์ทดิอ่ารีสอร์ทแล้วก็ พวกผลไม้ข้างในเนี่ยท่านก็ให้ เขามาเก็บเกี่ยวเอ่อเก็บ ก็คิดเป็นค่าหัวไปหรือจะทำเป็นลานกางเต็นท์ ดูลม เสียงมันอาจจะไม่ชัดนะลมแรงมากวันนี้ฝนมันจะตก อ่า ก็ขอฝากก็ด้วยนะครับวันนี้นะครับ กับแปลงพี่หนุ่มนะครับยี่สิบไร่สามงาน สี่สิบสามตารางวาอยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีอ่าหรือนัดหมายขอชมล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะครับห่างจากตัวเมืองสระบุรีนะประมาณสัก ยี่สิบกว่ากิโล จากกรุงเทพเนี่ย ประมาณ กรุงเทพประมาณร้อยเกือบเกือบร้อยยี่สิบอะอ่ะ วิ่งถนนเส้นอะไรนะพหลโยธินหมายเลขหนึ่งเข้ามาประมาณสัก สามถึงสี่กิโลก็ถึงละอ่า เอาง่ายๆนัดหมายมาดีกว่าเบอร์ที่ให้ไว้ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้านะครับ สิบล้านห้าแสนบาท โฉนดคุดแดงพร้อมโอนท่านไม่ต้องเสียอะไรอีกแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ